โอกาสนี้ บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้พากันนมัสการพระรัตนตรัยแล้ว ตอนนี้ไปก็ขอท่านทั้งหลายตั้งใจสงบจิต ให้มีอารมณ์เป็นเอกคตารมณ์ ขณะที่รับฟังคำแนะนำเอาหูฟังและก็ใจคิด ติดตามไปด้วยถ้าฟังเฉยๆมีผลน้อยก็เป็นสัญญา การฟังเฉพาะสัญญาฟังเฉพาะสัญญาคือความจำอย่างเดียวย่อมไม่เกิดประโยชน์ ประโยชน์ที่จะพึงได้ก็คือฟังด้วยแล้วก็คิดตามไปด้วย สร้างความเข้าใจให้เกิด แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติอันนี้จึงจะมีประโยชน์ สำหรับวันนี้ ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านทั้งหลายในศรัทธาจริต ในข้อที่เรียกว่าสังฆานุสติกรรมฐาน เพราะว่าเป็นกรรมฐานสนับสนุนศรัทธาให้เดินไปในทางที่ถูกเดินไปในทางที่ตรง อันนี้เป็นความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่การเจริญสังฆานุสติ กับพุทธานุสติธรรมานุสติมีอาการเหมือนกันอย่างหนึ่ง นั่นก็คือว่าเรานึกถึงพระอริยสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งเป็นที่เคารพ หรือถ้าว่าเราหาพระอริยสงฆ์ไม่ได้ก็ใช้พระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งเป็นที่เคารพ โดยน้อมจิตคิดถึงท่านอยู่เสมอ แล้วก็ใช้คำภาวนาว่าสังโฆ เวลาให้ใจเข้านึกว่าสังเวลาให้ออกใจออกนึกว่าโค อย่างนี้เป็นปกติ การใช้คำภาวนาแบบนี้กำหนดจิตแบบนี้กำหนดลมให้ใจเขาออกด้วย อย่างนี้จัดเป็นสมถะภาวนาล้วน ผลที่จะพึงได้ก็คือเข้าถึงจตุตฌานฌานที่สี่ ถ้าเป็นกำลังของจิตสูงสุด อานิสงส์ของฌานสี่นั่นก็คือเป็นพรหมชั้นที่10หรือว่าชั้นที่11แต่ถ้าว่าอารมณ์จิตของเราเป็นแค่ขณิกสมาธิโลกจารสมาธิ ไม่เข้าถึงฌานสมาบัติ ผลที่จะพึงได้ก็คือกามาวจรสวรรค์ ก็เป็นอันว่าการกระทำแบบต้น ถึงแม้ว่าจะใช้อารมณ์แต่เพียงน้อยคุมอารมณ์จิตให้อยู่ในเขตของสมาธิก็มีผลไม่น้อย ขึ้นชื่อว่าเป็นความดีอันประเสริฐ แต่ว่าผลที่เราต้องการและองค์สมเด็จพระพุทธเจ้ามีความมุ่งหมายไม่ต้องการเพียงเท่านี้ เพราะว่าถ้าเราจะทรงจิตเป็นฌานโลกีก็ยังไม่พ้นวัฏสงสาร เราจะตายจากคนไปเป็นพรหมถือว่าเป็นเทพชั้นสูงสุด เป็นผู้ทรงจิตด้วยอำนาจธรรมปีติมีความสันโดษเป็นสำคัญ ถึงกระนั้นมาบทบุญวาสนาบารมีเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ถ้าจะกล่าวกันไปโดยธรรมก็ถือว่าเราไม่ได้กำไรอะไรเลย ไปไปมามาก็ต้องเวียนไปเวียนมาเวียนตายเวียนเกิดมีความสุขมีความทุกข์ตามฐานะเป็นคนของโลก ถ้าจะกล่าวโดยธรรมก็ถือว่าขาดทุน เมื่อเราก้าวเข้ามาสู่ระดับนี้แล้วยังจะมีจุดเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะโดยหากำหนดไม่ได้ เพราะการได้ฌานโลกีนี้ไม่มีความหมายในการกำหนดแห่งการเกิดและการตาย ยังนับชาติไม่ถ้วนเป็นอันว่าเราหาที่สุดของทุกข์ไม่ได้ ความประสงค์ขององค์สมเด็จพระจอมไตรที่บรรดาท่านพุทธบริษัทเจริญสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา ก็เป็นอันว่าอย่างน้อยองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้หาทางจำกัดความเกิดอย่างขั้นพระโสดาบันเป็นต้น นั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะดีไปสักนิดเป็นขนาดกลางก็ตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาและพรหมไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ นิพพานบนนั้นเช่นพระอนาคามี หรือไม่เช่นนั้นถ้าหากปัญญาวาสนาบารมีของเราแก่กล้ามีกำลังใจสูงสามารถตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร ตัดสังโยชน์10 ประการได้ไปนิพพานชาตินี้นี่เป็นความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้การเจริญสังฆานุสติกรรมฐาน แบบต้นได้พูดกันมาแล้วก็เป็นแบบปกติที่ทรงอารมณ์ให้มีสมาธิ หรือว่ามีสติสัมปชัญญะ แต่ว่าอีกแบบหนึ่งไม่จังนั้น ถ้ามีเป็นแบบที่สองแต่แบบต้นนี่ทิ้งไม่ได้ ยังไงยังไงเราก็ต้องขึ้นต้นไปก่อน ให้จิตทรงตัวรวบรวมกำลังจิตเป็นโดยเฉพาะ เมื่อรวบรวมกำลังจิตไว้ทรงตัวดีแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำแต่ความจริงแบบแผนที่พระโบราณอาจารย์ และท่านนักเขียนเขียนไว้มากมายด้วยกัน แต่จุดย่อจริงๆรวมมาในด้านสังฆานุสติกรรมฐาน เราก็ควรจะคิดว่าพระอริยสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอยู่สี่ระดับ นี่ถ้าเราเรียกว่าสังฆานุสติ เรียกว่าพระสงฆ์ คำว่าพระสงฆ์นี่พระพุทธเจ้านับมาตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ไม่ใช่หมายให้เรายึดจิตเข้าไปยึดสมมติสงฆ์ ถ้าจิตเรายึดสมมติสงฆ์มันก็สมมติกันอยู่อย่างนั้นแหละหาความจริงกันไม่ได้ ผู้ถูกยึดก็เป็นผู้ถูกสมมติขึ้น เรายึดบุคคลที่เขาสมมติขึ้นเราก็เป็นบุคคลผู้ถูกสมมติอยู่ตลอดเวลา เอาความจริงไม่ได้ นี่เนื้อแท้จริงๆในสังฆานุสติกรรมฐานเขาให้พิจารณาจริยาของพระอริยเจ้า คือหนึ่งพระโสดาปัตติผล สองสกิทาคามิผล สามอนาคามิผล สี่อรหัตผล อนุสติแปลว่าตามนึกถึงว่าพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันท่านทำยังไงจึงเป็นพระโสดาบัน และทรงคุณธรรมอะไรเป็นเครื่องประจำใจ นี่เราก็ต้องมาพิจารณาสังโยชน์เป็นเครื่องละ มาพิจารณาองค์เป็นเครื่องทรง สังโยชน์ของพระโสดาบันบุคคลที่เข้าไปถึงพระโสดาบันได้คนหนึ่งตัดสกายทิฏฐิแบบหยาบๆโดยพิจารณามีความเข้าใจอยู่เสมอว่าร่างกายของเรามีความตายเป็นในที่สุด ก่อนจะตายมันก็มีความไม่เที่ยงมีการเคลื่อนไปไม่มีการทรงตัว และพร้อมกันนั่นก็เป็นความทุกข์ ทุกข์จากความร้อนความหิวความกระหายความป่วยไข้ไม่สบาย ความปรารถนาไม่สมหวัง ทุกข์จากการทรุดโทรมของร่างกายทุกข์จากความตายจะเข้ามาถึง ทุกข์จากอารมณ์ขัดข้องต่างๆที่ต้องเข้ามากระทบกระทั่ง ถ้ายังมีสภาพยึดถืออยู่ความทุกข์เหล่านี้มันจะเกิด แต่ถ้าว่าพระโสดาบันก็ยังยึดอยู่ แต่มีคติชัดเอาชัดกันจริงๆในด้านสกายทิฏฐิ ก็เป็นว่าพระโสดาบันทราบชัดที่อย่างเอาคร่าวๆอย่างหยาบๆก็คือว่ารู้ตัวว่าจะตาย เมื่อรู้ตัวว่าจะตายแล้วไม่ต้องขวนขวายหาความสุขและไม่จะต้องเกิดใหม่ นั่นก็คือมาพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ คำว่าทุกข์ทั้งหมดนี้ที่องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาทรงตรัสเป็นความจริง ที่เราจะเชื่อว่าจริงนะต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นจริง ไม่ได้สักแต่ว่าเชื่อ แล้วก็หันมาดูไตรลักษณญาณ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตองค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ทรงตรัสว่าเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ไม่มีการทรงตัว เกิดขึ้นมาแล้วมีขึ้นมาแล้วก็มีความเสื่อมไปทุกขณะทุกเวลาที่เคลื่อนไป ในที่สุดก็พัง คนและสัตว์ในที่สุดก็ตายอันนี้เป็นความจริงหรือไม่จริง พิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นความจริงด้วยอำนาจของปัญญาก็ไม่เห็นง่าย อันนี้ก็ชื่อว่าเราไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิจารณาโทษของร่างกายที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ แต่ถ้าว่าเรายังเปลื้องไม่ได้ยังไปนิพพานไม่ได้ก็ต้องยึดหัวหัดไปก่อน ในด้านของความดีนั่นก็คือทรงศีลให้บริสุทธิ์ คิดว่าถึงยังไงก็ดีเราจะต้องเกิดเป็นมนุษย์ เราไม่ต้องไม่ยอมไปอบายภูมิคือไม่ยอมเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างเลวที่สุดเราก็จะเกิดเป็นมนุษย์ชั้นดี หรือเป็นเทวดาหรือพรหม การที่จะตัดอบายภูมิได้นั้นก็ต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ทุกสิกขาบทโดยเฉพาะอย่างยิ่งฆราวาสก็คือศีลห้า สมณเณรก็ศีล10พระ2ศีล227นี่เป็นอันว่าพระอริยสงสาวกขั้นพระโสดาบันท่านมีกำลังจิตแบบนี้เป็นการทรงตัว ในอารมณ์ที่ทรงตัวที่เรียกว่าองค์ก็คือหนึ่งท่านมีความเคารพในพระพุทธเจ้า มีความเคารพในพระธรรม มีความเคารพในพระสงฆ์มีศีลบริสุทธิ์ อย่างนี้เป็นอารมณ์ปกติของท่านไม่มีการดัดแปลงไม่มีการระมัดระวังไม่การเป็นการทรงตัวอย่างนี้เรียกว่าพระโสดาบัน ฉะนั้นในเมื่อเราเจริญสังขานุสติกรรมฐานแล้วก็ตั้งใจไว้โดยเฉพาะ สังขานุสติแปลว่ายอกัน ตามระลึกนึกถึงอยู่เสมอ นี่เราระลึกนึกถึงเห็นในรูปของพระสงฆ์นั้นมันยังไม่ดี มันต้องระลึกนึกถึงปฏิปทาที่ท่านปฏิบัติเข้าถึงความเป็นพระอริยสงฆ์ด้วย เมื่อตอนนึกตอนนี้เราก็นึกถึงปฏิปทานี้ว่าเราจะต้องปฏิบัติให้ได้ และก็พยายามทำให้เข้าถึงจุดต้นคือพระโสดาบัน นี่เป็นการเจริญสังขานุสติกรรมฐานอันดับแรกคือชั้นปฐมปีที่หนึ่ง เราทำไม่ได้เพราะมันเป็นของไม่ยาก ทีนี้ต่อไปเมื่อทรงความพระโสดาบันได้แล้วและยังไม่ได้ก็ช่าง คิดต่อไปว่าพระสกิทาคามีท่านทำแบบไหน ความจริงพระสกิทาคามีก็ละสังโยชน์ได้ทั้งสามประการเหมือนกัน แต่ว่ามีความละเอียดอ่อนดีกว่าพระโสดาบัน ทั้งนี้พระโสดาบันก็ยังหนักอยู่ในอำนาจของความรักในเพศ ยังหนักอยู่ในความต้องการแห่งความร่ำรวย ยังหนักอยู่ในความโกรธความพยาบาท ยังหนักอยู่ในความหลงคือติดในความสวยสดงดงาม แต่ว่า อาการทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีโทษเพราะมีศีลเป็นเครื่องบังคับ อยู่ได้ด้วยกำลังของศีลแน่นอนเพราะศีลนี่มีความมั่นคง ไม่โยกโครงไม่ไปคลอนแคลน ไม่เศร้าหมอง เพราะว่าอารมณ์จิตมั่นคงจัดถือศีลเป็นสมุจเฉท ตอนนี้เราก็มาพิจารณาตามพระคำทำสั่งสอนองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ว่าโสดาบันเราอาจจะต้องเกิดเป็นมนุษย์อีก7 ชาติ หรือ3 ชาติหรือ1 ชาติ แต่ก็ยังอยู่ในเขตไม่แน่นอนนักเราจะแน่ใจว่ายังไงว่าเราจะเป็นเอกวิชี เกิดอีกชาติเดียวถ้าจะให้ดีขยับอารมณ์จิตขึ้นไปอีกนิดตามเขตพระอริยสงฆ์ขั้นที่สอง นั่นก็คือพระสกิทาคามี พระสกิทาคามีนี่มีการลดตัวในด้านของความโลภและความรัก ลดตัวในด้านของความโกรธความพยาบาทลดตัวในความหลง จะมีบ้างก็เบาบางทันที การลดตัวในด้านความโลภและความรักนั่นก็คือท่านใช้อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ ควบกับสกายคตานุสติกรรมฐานควบกับสกายทิฏฐิ ควบกัน แต่ว่าแต่ภาพร่างกายของคนและสัตว์สกปรกมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เรื่องอารมณ์อย่างความต้องการในกามอารมณ์เบาที่สุดเกือบจะไม่เหลือเลย เรียกว่าอารมณ์สัมผัสเกือบจะไม่มีความรู้สึกเห็นว่าร่างกายของคนและสัตว์ทั้งเราก็ดีของเขาก็ดีเต็มไปด้วยความสกปรก ในเมื่อมันเห็นว่าสกปรกแล้วจะมีความต้องการตรงไหน อันนี้จิตยืนเป็นเอกคตารมณ์ รายการที่สองตัดความโกรธความพยาบาทด้วยพรหมวิหารสี่และก็ศีลสี่ตามที่ศึกษามาแล้ว เทียบกับสักกายทิฏฐิเพราะว่าเราจะตายร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ใครเขาจะด่าจะว่าจะกันจะแกล้งจะไปโกรธก็เพื่อประโยชน์อะไร ปัจจัยแห่งความโกรธก็คือนำมาสู่ความทุกข์ไม่มีประโยชน์ อารมณ์จิตลงเป็นเอกตารมณ์อารมณ์ของความหลงคิดว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ทรัพย์สินทั้งหลายในโลกมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเหมือนกันตายแล้วไปไม่ได้ ถ้าหลงอยู่กับมันเป็นก็มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเราวางเสียได้มันก็มีความสุข แต่ว่าพระสกิทาคามีนี่ความรักยังตัดได้ไม่เด็ดขาด ความโลภไม่เด็ดขาดความโกรธไม่เด็ดขาดความหลงยังไม่เด็ดขาด แต่ว่ามีอาการเบาบางรักเหมือนกันแต่นิดๆหน่อยๆจิตใจไม่ผูกพันเกินไป ความต้องการในทรัพย์สินมีอยู่แต่ไม่ถึงกับต้องการร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เพียงแค่ทรงอัตภาพให้เป็นไปก็พอใจแล้ว ความโกรธยังมีอยู่แต่ก็นิดหน่อยกระทบนิดหนึ่งแล้วก็หายไป ความหลงในร่างกายยังมีอยู่ชั่วขณะนิดเดียวเห็นคนสวยผ่านไป2 นาทีก็หายสวย ไม่คิดว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราคิดอยู่เสมอว่าไอ้ร่างกายของเรานี้มันไม่ทรงตัว มันจะต้องตายไปในที่สุดเราไม่สามารถจะบังคับมันได้แต่ว่าการพอใจในร่างกายก็มีอยู่บ้างแต่เพียงเล็กน้อย นี่เป็นอาการของพระสกิทาคามี เมื่อเราพิจารณาทราบอย่างนี้แล้วก็คิดว่าเราจะพยายามประพฤติตามท่าน ต้องเป็นพระสกิทาคามีให้ได้นี่เรียกว่าสังฆานุสติ นี่ต่อไปก็เห็นว่าพระสกิทาคามีได้แล้วยังต้องเกิดเป็นมนุษย์อีกหนึ่งครั้งมันแสนจะทุกข์ แล้วเกิดชาตินี้ก็เต็มไปด้วยความทุกข์จะเกิดมาใหม่ดียังไงก็ตามมีทรัพย์สินมากมีปัญญามากมีอำนาจวาสนาบารมีมาก มันก็ไม่พ้นอนิจจังทุกขังอนัตตาของเกิดแก่เจ็บตาย นี่เราไม่ต้องการดูพระอนาคามีท่าน พระอนาคามีท่านตัดได้หมด มนุษย์โลกเลิกกันไม่กลับไปอีกมีเทวโลกกับพรหมโลกเท่านั้นแล้วก็ไปนิพพาน นี่ท่านทำยังไงท่านก็ใช้สกายทิฏฐิพิจารณาว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ก็พิจารณาแต่เอาร่างกายกับสุภกรรมฐานกายคตานุสติขึ้นมาเป็นเครื่องวัด กำจัดความรู้สึกพอใจในเพศให้เด็ดขาด ถ้าอารมณ์นี้เกิดขึ้นมาเป็นเอกคตารมณ์ เห็นว่าร่างกายสกปรกถึงร่างกายมันจะมีสภาพสลายตัวจิตใจความรักในร่างกายของเราและของคนอื่นมันก็ไม่มี ตอนนี้ตามพระบาลีท่านบอกว่าความรู้สึกในเพศไม่มีพระอนาคามีเป็นผู้มีอสุจิแห้งแล้วไม่ปรากฏ หมดความรู้สึกในเพศ รายการที่สองพระอนาคามีตัดความโกรธความพยาบาทได้อย่างแท้จริง มีอารมณ์เป็นเอกคตารมณ์ใครจะด่าจะว่าจะนินทาจะสรรเสริญไม่มีความรู้สึกมีสภาพมันต่อไม้ รู้ว่าเขาด่าเขาว่าเขานินทาเขาเสียดสีแต่จิตใจมันเย็นมีความรู้สึกสบาย รู้สึกมีอารมณ์ย้อนถอยหลังไปว่าคนที่ว่าเรานี่มีสภาพเหมือนคนบ้า ไอ้วาจาของคนนี่มันไม่ศักดิ์สิทธิ์จะด่าจะแช่งยังไงก็ตามถ้าเราดีที่อย่างเดียวมันก็เลวไปตามคำเขาว่าไม่ได้ ถ้าเราเลวแล้วเขาจะชมว่าดีเราก็ไม่ดีตาม เป็นอันว่าคนพูดเป็นคนโง่ไม่ใช่คนฉลาด จิตใจของพระอริยสงฆ์ตอนนี้มีความสุขมาก มีอารมณ์สบายมีความเยือกเย็น เป็นคนคล้ายกับไม่มีทุกข์สิ้นเลยแต่ยังมีทุกข์อย่างนิดหนึ่ง เท่าสะเก็ดของปลายลิ้น และปีกลิ้น แต่ลิ้นตัวมันเล็ก แต่มีความทุกข์อยู่ที่ปลายปีกลิ้นนิดเดียว ทุกข์อย่างน้อย ตอนนี้ไปแล้วก็คิดว่าการเป็นพระอนาคามีการปฏิบัติแบบนี้ยังดีไม่ถึงที่สุด ตายจากความเป็นมนุษย์ยังต้องไปอยู่เป็นเทวดาหรือพรหม ต้องใช้ความเพียรเพื่อก้าวเข้าไปสู่นิพพาน เพื่อเวลานี้เราพบศาสนาขององค์สมเด็จพระจิตมารแล้วตัดให้พินาศไปเสียเลยให้มันหมดไป ก็มานั่งคำดูว่าพระอนาคามีท่านทำยังไงถึงเป็นพระอรหันต์ ก็มาดูว่าท่านพิจารณาร่างกายนี้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราท่านก็ไม่เมาในรูปฌานและอรูปฌาน โดยยึดรูปฌานและรูปฌานเป็นกำลังสำหรับจะเข้าไปห้ำหั่นกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ไม่ติดในรูปฌานและรูปฌานว่าเป็นของดีเลิศคือว่าถ้าติดมันก็ยับยั้งอยู่แค่นั้นไม่ก้าวต่อไป นี่กำลังใจของพระอนาคามีตอนนี้ต้องการอย่างเดียวคือใช้รูปฌานและรูปฌานเป็นบันไดก้าวไปสู่พระนิพพาน รวบรวมกำลังใจให้จิตน้อมอยู่ในกุศลเป็นปกติ คิดเสมอว่าเห็นแล้วว่าร่างกายพังแน่โลกนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ไม่ช้านานเท่าไรเราก็ต้องจากโลกนี้ไป ทรัพย์สมบัติทั้งหลายไม่มีความหมายสำหรับเราในเมื่อเราตายแล้ว ในเมื่อชีวิตอยู่ก็ต้องใช้ต้องกินปรนเปรอร่างกายเป็นของธรรมดา แต่มีความรู้สึกว่าร่างกายคล้ายๆสุนัขเน่าที่เรากำลังเกาะอยู่ ต่อไปเราจะต้องข้ามพ้นจากสภาวะที่ต้องอาศัยกายสุนัขเน่านี้ต่อไปให้ได้ เมื่อจิตใจมีความคล่องตัวแบบนี้แล้วก็เข้าไปตัดมานะความถือตัวถือตนเห็นว่าคนและสัตว์มีสภาวะเสมอกัน มีธาตุสี่เท่ากันมีความรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันตายแล้วเกิดเหมือนกัน ไม่ถือตัวใครดีใครชั่วใครประเสริฐใครไม่ประเสริฐ อุทธัจจะมีอารมณ์ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านจับเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ จิตคิดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีจิตคิดอย่างเดียวคือพระนิพพาน ขั้นสุดท้ายตัดฉันทะราคะความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกกับพรหมโลกเสีย มีจิตจับเฉพาะนิพพานโดยเฉพาะเท่านั้น นี่พระอนาคามีท่านได้เป็นพระอรหันต์ ท่านปฏิบัติอย่างนี้ในเมื่อเราเจริญสังฆานุสติกรรมฐาน เราก็มีความต้องการเช่นเดียวกับท่านมีความพอใจเหมือนท่าน ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีกระอารมณ์จิตคิดถึงสังฆานุสติกรรมฐาน ตามแนวที่อธิบายมาแล้วนั้นเป็นแนวตรงโดยเฉพาะ กำลังใจของท่านก็จะเข้าถึงคุณงามความดีตามที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ต้องการ คืออย่างเร็วที่สุดเราเป็นพระโสดาบัน ดีไปอีกนิดพระนาสกิทาคามี หรือพระอนาคามีดีที่สุดก็ได้เป็นพระอรหันต์อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดเวลาเสียแล้วเพราะสัญญาณบอกเวลาปรากฏ ต่อที่นี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา